คุณผู้ชม มี reunion แล้วนะฮะ ไม่ใช่ reunion สิ เป็นการพบปะ
เขาเรียกว่า playdate
ครั้งแรกของ น้องสาวเรา
เออ
อย่าใช้คำว่าหลาน เพราะว่าอายุของเธอนั้นกับพวกเราเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะฮะน้องเป่าเปาของเรานะฮะแม่เปาบางพลีนะไปเจอกับใครให้กิ๊บเล่าหน่อยสิ
เป่าเปากับลิชา ลิชาวัชรพล
ครับ
บ้านเขาอยู่วัชรพลเมื่อวาน
ลิชาลูกคุณ
พี่แอนอลิชากับพี่ภูริ
แอนอลิชาปุริ
คือพี่ลิชาเนี่ยพี่ลิชาน้องลิชาเนี่ยเขาเป็นลูกของพี่แอนใช่ไหมพี่แอนเนี่ยเขาอยากให้น้องลิชามีเพื่อนเล่นบ้างเขาก็ถามว่าเออเด็กๆยังไม่เคยเจอกันเลยเอามาเล่นด้วยกันไหมเอามาลองดูก็เราก็เลยไปที่บ้านพี่แอนบ้านพี่แอนอยู่แถว
ครับ
อ๋อจากบางพลีไปวัชรพล
วัชรพล ก็ถอกกันไป3คนพ่อแม่ลูกก็พาไป
ตกลงชื่อลิชาวัชรพล
ลิชาวัชรพล
เมื่อวานนี้เจ๊เปาบางพลีเจอลิชาวัชรพลขอฟังเสียงนิดนึงครับ
ลิชาก็ขู่ใส่เปาใหญ่เลย
ยังไงกันคะวันนี้เป็นอะไรวันนี้เป็นอะไรฮะทำไมมีเพื่อนมาบ้านอ่ะสนุกจะตาย
มีเพื่อนมาไม่ยอม
ไปยืมโบเขาก็อยากจะดึงโบเปา
นี่จะบอก
กอดกันค่ะจะกอดกันกอดกันหน่อยกอดกันกอดกันทีฮักเล็กฮัก
ออก ดูดิมัน ดูสิ
ฮัก it out hug it out
เหมือนหัวล้านชนกันบ้าง
<laughs>
เหมือนเล่นหัวล้านชนกันเลย
ดูอย่างนี้ตอนเช้าก็เพลินดีนะ
นะ
อยากเล่นแต่ก็อยากโวยวายอ่ะ
นางอยากได้ถุงเทา
ไม่ลิ้ชาบอกว่าทำไมฉันไม่มีถุงเท้า
อยู่กันครบนะภูริ
พี่ภูริไม่อยู่
ภูริไม่อยู่
พ่อพี่แอนอยู่คุณตานี่นางอยากได้ถุงเท้าเห็นไหมพี่
พ่อโน่นข้างหลัง
คาดแป๊บๆรำคาญ
อ้น คือลิชาอยากได้ถุงเท้าของเป่าเปาเพราะว่านางไม่เคยมีถุงเท้าฟรุ้งฟริ้งแม่นางไม่ซื้อให้
อ๋อแล้วน้องลิชาเห็นถุงเท้าเจ๊
อยากได้
ก็เลยอยากได้เจ๊เปา
เปา
หมวยดำด้วยทำไมดำจังเลย
ก็เป็นพี่ไงทำตัวเป็นพี่ 2 อาทิตย์
ได้ไหมแล้วดูเป่าดินั่งมองแบบ
น่ารักมากเลยอ่ะ
เปาก็เลย
นั่งมองชิลมากอ่ะ
เป่าเปานี่เป็นเด็กที่ไม่ร้องไห้พร่ำเพรื่อนะ
ไม่ปะ
เหมือนกับเขาจะเลือกร้องอ่ะ
คือลิชาเขาคงตื่นเต้นที่มีเพื่อนมา
ไม่ได้ว่าลิชาแต่หมายถึงว่าสังเกตว่าเราไปเลี้ยงเป่าเปามาแล้วเรารู้สึกว่า
นางไม่ค่อยร้อง
เขาไม่ร้องเลยดูเนี่ย
อ๋อคว้ากันแล้ว นี่เป่าเปา
นางทำหน้างง
ถ้าเป่าเปาไม่มีโบเนี่ยนะไม่เคยจะเชื่อเลยว่าเป็นเด็กผู้หญิงอ่ะ
เหมือนเป็นเด็กผู้ชายไปจีบลิชาเลยอ่ะ
ดูมองดิดูนะ
ดูหน้าเลย ไม่แล้วเป่าคงคิดในใจว่าแม่พาฉันมาทำอะไรอ่ะฉันมาทำอะไรอย่าร้องอย่าร้องบอกลิชาอย่าร้อง
อาลิ พอ ไม่ร้อง
ลิชา
เขาคิดอะไรอยู่อ่ะ
นะหรือนะไม่ร้องนะเสีย
นั่นน่ะดิกิ๊บก็อยากรู้
เวลาเป่าเปาเขาเจอคนแปลกหน้าหรือเด็กแปลกหน้าเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้าง
คือปกติเขาก็จะจับเขาก็จะอย่างเงี้ยแต่เมื่อวานเนี่ยเท่าที่พวกเราคุยกันเราคิดว่าลิชาจะแบบห่วงของห่วงพื้นที่ของตัวเองเหมือนเวลาเด็กแบบเพื่อนมาบ้านอ่ะเราก็จะจัดการจัดแจงอะไรอย่างเงี้ยเปาก็รู้สึกเหมือนแบบ
เปาดิ
ฉันมาทำอะไรที่นี่อย่างเงี้ย
เปานี่มันน่าเอ๋อเนาะ
โอ้
หน้ามันเอ๋อ
แล้ว มันเหวอมัน
หน้ามันตลก
ถ้าไม่เหวอเนี่ย
นี่เขาปรึกษากันอยู่นะนี่อาลิชาพี่ลิชาน้องลิชาแม่พี่ลิชาเป็นไหมแม่อ้วนนี้ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วพูดบ้าพูดมากพูดบ้าพูดบอทุกวัน
พูดอย่างงี้ แต่ลิชาน่ารักมา
เฮ้ยเป่าเปาคงไม่มีอารมณ์อะไรเลยนะดูสิ
ก หน้าฝรั่ง นี่ตอนนี้
โอ้
นางกอดลากันนางกอดลากันลิชานึกว่าหน้าเป่าเปาเป็นซาลาเปานางดูดหน้าเป่าเปา
ตายตายตาย
ดูดหน้า
คงหิวตอนนั้นคงหิว
ได้เลย
เจอกันสาวเปรี้ยว
นะ
เปากลัวเปากลัว
เป่าเป่าดิ
เป่าสู้บ้างสิลูก
เปา
นิ่งเชีย
ดูสิ
ริชาก็แบบว่าดู active มากอ่ะ
ลิชาแข็งแรงมากเลยอะ ลิชาแบบ โอ้โห
เปาโฟกัสกับคู่
อนาคตต้องเป็นเพื่อนสาวกัน
มีแรงเยอะ
สนทนา
แน่นอนเลยเนี่ยเนาะ
แม่เขาบอกไงพี่แอนบ
อืม
ว่า
อกว่าอย่านัดกันไปทองหล่อนะลูกเพราะว่านางอายุใกล้กันนางอายุใกล้กันแล้วมีตอนหลังแบบนางดูดแก้มเปาเปาก็ยืนนิ่ง
เออ เอออยากเห็นตอนดูดแก้มอ่ะ
เปาก็ยืนนิ่งให้เขาดูด
มีดูดแก้มมีภาพดูดแก้มไหมี
ม ภาพดูดแก้มอยู่ในคลิปนี้แหละเดี๋ยวนางดูดแก้มกัน นางก็คุยกันนี่นางหิวแล้วล่ะนางหิวแล้วนางเอามือเข้าปาก ดูดิ
โอ้โห
เปาเอ้ย
พ่อนี่
ตลกอ่ะ
เนาะตลกนะน่ารักนะ
นี่ป่ะนี่ป่ะดูดแก้ม
นี่ดูแก้ม
นี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อ๋อดูดินะ
เอา
แล้วเดี๋ยวนางดูดแบบหันดูดเป็นเรื่องเป็นราว กินแล้วเปา ดูดิ
แล้วเปาก็ไม่หนีนะ
ไม่หนีเปาก็ดูว่าเอ๊ะหรือว่าฉันเป็นแบบนั้นฉันหยุดได้เธอกินก็ได้ ให้นางดูดแก้มกันอย่าเลย แล้วกอดกันน่ารักมากเลยอ่ะ
เปามองอะไรอ่ะคือไม่โฟกัสกับคู่สนทนาเลยอ่ะ
ดูดินี่เราไปเล่นของเล่นเขาไปเล่นของเล่นเขาไปกระโดด
นี่อะไรอ่ะ โอ้โห
บ้านไม่มีไงบ้านตัวเองไม่มีไปเล่นของเขาแล้วแรกๆก็ไม่กล้าเล่นพอสัก
บ้านไม่มี
มันคืออะไรอ่ะ
พักก็ ให้เล่นเป็นแบบเหมือนที่จ้ำ
ไล่โบนี่ก็ทำให้ดูเยอะไปหมดเลย
อ๋อ
ให้กระโดดให้กระโดดนี่ดูดิไปเล่นของเขาแล้วตอนหลังกระโดดซะของเขาจะพังเลยอ่ะดูดิ
อ๋อ
<laughs> เป่าเป้านี่ขอเล่าให้ฟังเป็นเด็กชอบกระโดด
ยังชอบ
เขาโดน
ใช่
สามารถจะสั่งให้ซิทก็นั่งได้ stand up ก็ยืนได้แล้วก็
จะนับก็ได้
ดูดิดูดิดูดินางชอบ
จำกระโดด นี่นี่นี่
หลายคนก็บอกว่าอย่าเพิ่งให้น้องกระโดดเยอะค่ะอย่าเพิ่งให้น้องยืนเยอะเดี๋ยวขาโก่งคุณคะขาโก่งเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ค่ะ
แต่เห็นบอกเมื่อวานเป็นครั้งแรกที่น้องเปาได้ทานข้าวใช่ไหม
เด็กเขาอยากยืนของเขาเองเราเปล่า ใช่นางกินข้าว
เป็นยังไงบ้างชอบไหม
ก็ไม่รู้อ่ะ
หมายความว่าอะไรครั้งแรกที่ทานข้าวปกติดื่มนม
ปกติกินนมอย่างเดียวเมื่อวานเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ป้อนข้าวให้นางก็ข้าวบดผสมนมแม่
ครับ
นี่ดูสิดูสิ
กินอะไรเนี่ย
กลืนน้ำลายใหญ่
อะไร
กินอะไรอ่ะพี่
เลย
กำลัง
กิ๊ฟ
ข้าวบดผสมนมแม่
งง มันคืออะไร
กิฟแกเอาอะไรพอกหัวลูกแกทุกอย่างอันคืออะไรอ่ะ
พ่อมันใส่ไม่รู้ลงมาก็พ่อมันเอาใส่แล้วเขา
ก็ดีเนาะเขาก็ยอมเนาะเปาเปาก็
เออเขาไม่
ชอบ
ยอมเนาะ
ดึงออกเหรอ
ไม่ดึง
คือถ้าไม่ใส่จะเหมือนผู้ชายไง
เด็กอ่ะ เออนี่ไง
เขาก็เลยยอมเขาก็กินใหญ่เลยแล้วป้อนไม่ทันด้วยพอป้อนแล้วพอแบบกลืนเลย อย่างงี้จะเอา แล้ว
แล้วก็
ปกติเนี่ยพอกินข้าวแล้วใช่ไหมเขาก็จะให้เว้นสักประมาณ2ชั่วโมง2ชั่วโมงครึ่งแล้วค่อยกินนมนี่ไม่ถึงชั่วโมงก็จะเอาแล้วร้องโวยวายกรีด
ซัดเลย
สรุปว่าชอบข้าวหรือไม่ชอบ
ร้อง ชอบ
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 งี้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกแรกเกิดเนี่ยต้องเว้นไว้กี่เดือนถึงจะกินข้าวได้กิ๊ฟ
จริงๆแล้วเนี่ยคือ6เดือนคือแบบเบสิกแต่พอ5เดือนกว่าเนี่ยเราก็จะเริ่มแล้วให้ค่อยๆเตรียมแต่เราจะทำให้แบบละเอียดมากคือเอาแค่ข้าวกับผสมนมแม่แค่นั้นเองข้าวบดแล้วก็ค่อยๆให้เขาแค่แบบ 4-5 ช้อนอะ4-5 ช้อนเล็กนะ คือเท่ากับ1ช้อนโต๊ะ แค่นั้นเองค่อยๆ ให้ท้องเขาเตรียมวันละมื้อพอ
แล้วเมื่อไหร่จะเริ่มใส่กลับได้อะ
6 เดือน 6 เดือน 6 เดือนเป็นต้นไป
ค่อยๆมันค่อยๆเพิ่มกะเพราเลย
กะเพราไข่ดาว
เนาะ
โอ้ตายตาย
สปาเกตตี้
ลูกเราเป็นประมาณนี้ป่ะ6
ประมาณ 6 เดือนเนี้ยแหละ
6 เดือนใช่ค่อยๆ เพราะว่ากระเพาะเขายังแบบยังไม่
นะเมื่อกี้WOODYถามว่าลูกเรา
ไม่
เหมือนมีลูกด้วยกันเลยนะ
ลูกของเราก็ลูกของพวกนี้ก็เหมือนลูกของผมนั่นแหละเหมือนลูกของเราด้วยนะอ้นเนอะ
หลาน
แล้วเรื่องผักล่ะใช่ไหม
ใช่
ตอนเนี้ยหลานกินแต่ผัก
โอ้ยดีจัง
ไม่กินของทอด เหมือนกับอาจจะดูลุงเยอะไปเลยกินอาหาร healthy เลยถามว่าเราจะ train ให้เด็กกินผักยังไง
นี่คือก่อนอื่นพ่อแม่หลายคนชอบให้กินกล้วยเลยค่ะ ให้กินน้ำส้มเลยค่ะ โอเคเขากินได้แต่มันยังไม่ถึงเวลาเราต้องค่อยๆ ไล่ระดับรสชาติให้เด็กไป คือด้วยเริ่มจากข้าวบดผสมนมแม่ก่อน เพราะว่ามันจะเป็นรสที่แบบแทบจะจืดที่สุด แล้วก็ค่อยๆ เริ่มใส่ผักใส่อะไรของหวานๆพวก กล้วย พวกน้ำส้มเนี่ยเด็กกินอยู่แล้ว เพราะมันอร่อย เอาเก็บไว้ท้ายๆ เพราะพอเขาได้ลองชิมอย่างอื่นแล้วเขาก็จะได้คุ้นเคยว่าเขากินได้
ให้ทานผักก่อน
ให้ทานผักก่อนให้เขาเริ่มด้วยกล้วยหรือว่ากล้วยบดหรือว่าน้ำส้มเขาจะไม่กิน เด็กส่วนใหญ่เลยมีปัญหาว่าไม่ชอบกินผัก
ก็พวกเรานี่ไง
ก็ใช่ไง เพราะว่าพ่อแม่ชอบเริ่มให้กล้วยบดก่อนกล้วยบดก่อนอย่างแรกคนสมัยก่อนกล้วยบดก่อนกล้วยบดเลยเอายัดปากยัดปากไปแล้วก็ให้กินน้ำส้ม พอเสร็จพอเจอรสขมๆเอ้าก็ไม่อร่อยอ่ะก็ไม่กิน
มันต้อง reverse กลับกันเอาขมเข้ามาก่อน
ใช่มันต้องค่อยๆ ให้เขาได้กินได้ทุกอย่าง มันจะได้อยู่กินง่ายอยู่ง่าย
แล้วจริงไหมว่าเวลาเราป้อนอะไรที่มันดีเนี่ยเราควรจะทำตัว happy ด้วยเช่น สมมติป้อนผักดูมีความสุขไม่ใช่ว่าอีผัก
แต่ส่วนใหญ่พ่อแม่ก็ไม่ทำสีอีแย่อยู่แล้วล่ะพ่อแม่ก็จะแบบกินสิลูกกินสิลูกแต่ถ้าลูกเขาเคยลองชิมอะไรหวานๆอร่อยแล้วเขาก็ไม่กินไง
หรือเป่าเปาจะไม่กินเพราะเสียงแม่ด้วยป่ะ
อาจจะเป็นไปได้ก็เลยให้พ่อนางป้อนเมื่อวานก็เลยให้พ่อนางป้อน
จริงๆเนี่ยถ้าเป็นเป่าเปาโตขึ้นไปไม่แน่อนาคตอาจจะไม่พูดเลยนะ
นอนเงียบเลย
เพราะฟังแต่แม่พูดจนอึ้ง
แต่เมื่อวานพอเจอกับลิชารู้สึกว่าเปา soft มากเลยเปาต้องเป็นเด็กเรียบร้อยแน่เลยเปาแบบ
อยากรู้ว่า
เจียมเจียมเปาแบบรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ที่ของฉันนี่ไม่ใช่บ้านของฉันฉันเป็นเด็กมีปัญหาฉันจะไปฉันจะกลับฉันจะกลับอย่างเงี้ยนางนิ่งอย่างเงี้ย
เดี๋ยวต้องดูให้โตอีกสักพักเดี๋ยวพอเริ่มพูดได้อะคำแรกที่เปาจะพูดไม่ใช่คำว่าแม่นะ
คือ
พ่อ บอกให้แม่หยุดพูดพ่อสิ่งที่เปาจะพูดพูดมาหลายเดือนแล้วแม่ โอ้ยคุณแม่
บอกว่าหยุดหยุด
เก็บกดไงไม่รู้จะพูดคำไหน
พ่อ พ่อ